มาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
สวัสดีค่ะตายแล้วแม่เพียรเอาอะไรมาให้ นะคะเมื่อเช้านัดกันเจอที่วานอนยังไม่ได้ไปเลย
ไม้กวาดทองคำจากภาคเหนือ แอดพวงแก้วฝากมาให้ธิดาเศรษฐี
ขอบคุณค่ะบ้านสวน
มูลค่า209 บาท อ้าว ถึงแล้ว <laughs> ฮอดเด้อไม่กวาดทองคำ
บ้านไม่กวดเล็กพร้อมบุญ
นี่เด้ทองคำ <laughs> เอาให้ป้าแตนสาม
นะคะ นี่นะคะมาเลยนะคะขอบคุณ FC จาก
ไม้กวาดตัวนี้ไกลมาก
มาจากเชียงใหม่เลย ทางเหนือใช่ไหม
ลำพูนพวกแอดพวงแก้ว
ลำพูนโอ้
FC พอตอ
แม่เพียรขี่ไม้กวาดมาให้นะคะฝากมาให้บ้านสวน
เอามาถึงนาลุงพลแล้วแบกไปวานอน ไม่ไปแบกขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงรื้อรั้วแม่เพียรไม่เข้าใจ
ทางนี้มันหลังบ้าน ทางนี้มันหลังบ้านมันโง่เฮงมันไม่ได้
เอาเหรอ แล้วทำไงบัดนี้
ประตูเขาต้องพุ่นเขาสิปิดทั้ง
โอ้จะให้เข้าทางนี้บัดนี้
ใช่ค่ะ
ต่อไปจะปิดรูนี้
ค่ะปิดรูนี้
โอ้
แม่เพียรเอาไปกวาดมาให้ <laughs> ไปกวาดทองคำ
โอ้แสดงว่าเราจอดนี้จอดหลังบ้านนะเนี่ยไม่ใช่จอดหน้าบ้าน
ก็เลยปรับใหม่ ทำประตูทางเข้าใหม่
ก็เลยตกใจมันเกิดอะไรขึ้น
ที่ว่าเขา
ทำไม
หัวหนีบอก
จึงรื้อนึกว่าเทศบาล มาบอกให้รื้อบ่วะ ยังเนาะบาทนี่วะ
งัวน้อยเขามากินบักอันข้าวเพิ่น
งัวน้อยบุกก็เลยทำประตูรั้ว แล้วก็ปรับโงเ่เฮงใหม่ด้วยปรับฮวงจุ้ยบ่แม่นโงเ่เฮงปรับ
ได้ที เลี้ยวเข้ามานี่เลยเขาข้างเฮือนแล้วเสียบหัวไปทั้งพุ่นบาทนี้
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
บ่เป็นหยัง ยามนี่มันมาง่ายอยู่
แล้วโดนไปมันมั่งยาก
มาเสียบมานี่ก็ดีเกินตรงนั้นมันทางเลี้ยวยังไงก็ไม่รู้มานี่เสียบเข้านี่เลย
ค่ะตรงนั้นมันมุมโค้งแล้วก็มันเป็นหลังบ้าน
มุมโค้งก็อันตราย อันนี้แม่เพียรมาทางนั้นเฉยๆได้มันถึงสะดวกเลยมาทางดอกนอ
ถ้าแม่น้าเล่าเขาทั้งนี้มันโค้งยาก
ไปตีโค้งอีกผัดไปเข้าหลังบ้านบัดนี้
ออกก็ออกยากออกยากไปจะสิไปทั้งบ้านม่วงโค้งไกลได้ปะเนี่ย
อย่าบ้านะเอาของจะเข้ามาส่งเนี่ย
ของไม่ตั้งมาแล้ว
<coughs>
ตอนนี้ก็ปรับใหม่แม่เพียรก็เอาไม้กวาดมาให้นะคะ
เรียบร้อยดีวันนี้ไปติดต่องานที่ดินก็เรียบร้อย
อ๋อ
ไปแป๊บเดียว
ค่ะ
คุณหมอมาอะไร มาโน่นนี่ มา ก็เลยเร็วผิดปกติ
เออคือเร็วถือว่า
เขาจำได้แล้วไปบ่อยไงแต่ก่อนเขาจำยังไม่ได้
เปลี่ยน แบ่งเสร็จแล้วมันบ่จะหนด
เรียบร้อยแล้ว เป็นชื่อของคนที่เขาจะ เป็นชื่อเรานี่แหละก็พร้อมที่จะโอนให้เขา
เออตอนนี้แบ่งเป็นชื่อเราก่อน
ให้เขาส่งค่าโอนมาแพงนะ
แพง แมน
ค่าโอนให้เขาคิดคำนวณมาเรียบร้อย23,000กว่าบาทเขาบอก
แมน
โอ้แพงนะ6 ไร่นะ
แมนแมนเพราะว่าอันให้ราคาสูงไว้เด้
ก็ต้องบอกตามราคาจริงเด้ แค่ไร่ละ120,000นั่นน่ะ
เออ
ถ้าไร่ละมากกว่านั้นล่ะจะเท่าไหร่
เออ
คือเราขาย120,000เราก็บอกเขา120,000ใช่ไหม
แมน
เราจะไม่โกหก
อืม
เอาตามความเป็นจริง
ความเป็นจริงมันได้ดีขาย
เพราะว่ามันมีกฎหมายใหม่เนาะถ้าปิดบัง
บัวออกรอกแล้วแม่เพี้ยน
เฮ้ย
มันบัวออก
บัวสายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะบัวกิน
บัวกินอันสายได้บัวสาย
เดินมาได้
ได้เด้อมาครัวมาฝากเด้อค่ะเอาไม้กวาดมาส่งไก่นี่ถือต้มแล้ว บอกว่าสิไปรัดเอาอำเภอแบกไม้กวาดไปอำเภอ
เข้ามาหนูยังอยู่บ้านม่วงอยู่ไปซื้อของ
บ้านนี้อ้าวแล้วเสียวไห้อยู่ไสบาดออกจากอำเภอแล้วไปธกสอีกได้บ้านี้
เสร็จเรียบร้อยมันบอก
ธกสไปปิดบัญชีน้องอุ้มมันมี3บัญชี
อืม
ไปปิดโดยใช้ใบผู้จัดการมรดกไปปิด
เออ
ได้หมื่นได้โบแมนได้1,900โบแมน19,000
เออ
ก็เลยทำบุญน้ำข้าเจ้า 100
เออ ได้ขึ้นมา1,900
เรือมาอีหลี1,800เพราะว่าทำบุญ100 <laughs> เขาเฮ็ดต้นไว้เด้เขาสิไปทอด101 ว่าสั้นวันที่6อันพฤศจิกา
กฐินกฐิน อืมอืม
66 เอาอันนี้โมน้ำเด้อว่า100 <laughs> ทำบุญหาน้องอุ้มเขาก็เลยหัว
แม่เพียรจัด ตอนนี้แม่เพียรเป็นจัดการมรดกน้องอุ้มแล้วนะคะก็ทำนั่นทำนี่
รถปิกอัพก็เรียบร้อยแล้วเป็นชื่อแม่เพียรแล้วสมุดก็ได้มาแล้ว
อืม ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวเราไปตัดไม้ไผ่
มีทางเดียวคือรักษาสุขภาพให้แข็งแรงดูแลลูกหลาน
ไปเราไปตัดไม้ไผ่มาทำสะพาน ทำสะพาน
ไหน
ไง
อุ้ยลำบากมันไกลมันนั่นเกินไป หรือว่าจะลำบากก็สู้
ลำบากก็สู้
ก็แล้วแต่ <laughs> ก็ไปได้ทีละคนสองคน ไม้กิมซุงเราเยอะอยู่ลำใหญ่เยอะไปตัดมา
เออนั่นแหละเห็นไหมกิมซุงนั่นแหละจะมาทำเสาไง
ก็อันหนึ่งสองสามประมาณสามคู่ สามคู่
เออทำหน้าบ้าน
แล้วก็ ทำพุ่งกัน
ไว้กลาง
เอาอันเดียว เฮ็ดอันเดียวเฮ็ดหมองเดียว
อืม
เลือกเอาเสียเอาหมองใดก็เอา แล้วก็เฮ็ดเป็นโค้งๆจักหน่อยเนาะเฮ็ดเชิดขึ้น
อืม เจ็ดขึ้นแล้วก็
แล้วก็ตรงมาแล้วก็เชิดลง
เออ
พอไปยังเขามีใหม่อยู่แล้วเขาก็ไปวัดเอาความยาวมัน
แม่เพียรก็เอาไม้กวาดทองคำมาให้นะคะขอบคุณ FC
เดินทางมาไกลมาก
จากลำพูน
คุณพวงแก้วคุณพวงแก้ว
อ้วน อ้วนเอาไม้กวาดทองคำมาให้
ไม้กวาดทองคำมาสิ
นี่ก็เก็บรั้วนะคะ เก็บเสาไว้ทำตรงนู้นปิดตรงนู้น
ไว้แซงแมนลวดเลย 5,000ลวด โอ้
เอาเป็นยังเฮ็ดทีทีบ่มันคืออเดสั่งเสามาอีกนี่
เรารักมากก่อน
เฮ็ด
เฮ็ดประตูเด้เฮ็ดเสาประตูเด้
แต่เราแฟงหลายเรารักมากก่อน
มาโอ้เฮ็ดไปกัน
ประตู เขาจะเฮ็ดประตู
เป้า
กอ อิฐบล็อก
ก็เลยต้องใส่หลาย เอาเพิ่นอุ้มไปยังบาดสอง
เอาไปเก็บไปพุ่นไปใส่ ปิดทั้งพุ่น
ได้อยู่
ปิดทั้งนั้น
นะ เกือบเนาะเกือบลงไม้ไผ่เนาะ คันลงกอไผ่อย่างที่เฮาเว้าแล้วพอแห้งล่ะ ได้มั่งฮอดกอไผ่
คุณเดเอามาไว้ลุงนี่
เป็นโฮม เอาพวกอันขายแบ่พวกเลี้ยงแบ่ไปใส่ล่ะคือบ่เห็นเอามาเลี้ยง
พูนก็ขังไว้กลางเว้นก็ขังไปปล่อยกลางค่ำ
อ๋อ โอ้สงสัยย่านสร้างนี่จากได้นี่มีนโยบายเฮ็ดใหม่เรื่อยๆย่านสร้างเฮีย
ย่านเหงา
ย่านสร้างเสีย
ไปแล้วก็ตามหาตัวยากกัน
เนี่ยอยู่อันไร่น้ำหนึ่งก็เฮ็ดหัวคือกันทุกเสาร์อาทิตย์
สั่งไม่เพิ่นว่าคันมี40ดีกรีบ่นี้ง่ายดอกว่า
เนี่ย
กันมาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปลาลวดน้ำเจ็ดอัน ลวดน้ำเจ็ดอยู่ไรน้ำหนึ่งสามเส้นหนึ่งบ่ได้หอดเจ็ด
อันนี้เฮ็ดที่
อันนั้นอยากรอดตามสบาย อยากรอดทั้งใดก็รอดรอดเฮ็ดสามเส้น กันแต่คุ้ยบ่กันคน <laughs> คนมันกันบ่ได้ดอกวะ
ถืออะไรมันยังมาจะอยู่
เบื่อนน่ะ
ตามเลยที
โอ้ยสูคนนี้ไม่ได้อยู่ได้หรือไว้ผมมีเกาะเสือ
สักกระดองรถบ่
มีไฟวะ
วันนี้ยังได้ทั้งมีขวดข้างหลังมันจะจ้ามเอา
หนึ่ง
ด้วย
แตกฟากฟากมาก
มึงร้อยคิดมึงที่มันจะยำมึงนี่ตอนเดียว
เขาถูเซลทางแตกฟากฟากไหม
เนะคะ มาถึงแล้วเนาะสวนธิดาเศรษฐี
ก็โง่สิ
พร้อมกับมอบไม้กวาดนะให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดินทางต่อนะ กลับบ้านม่วงละ เพราะว่าที่นาลุงพลก็เอาไปให้แล้ว3 วันเมื่อเช้าเนาะ สวัสดีค่ะ
กวาดกลางค่ำเห็นไหมนะ
ไม้กวาดลดโลกร้อน คันจะ